สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ Over Top Up รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100%มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ Over Top Up หรือแอดไลน์ Over Top Up เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราเล่นกันมากี่วันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับ เอา กดผิด เดี๋ยวจะดูให้นะว่าเซิร์ฟเปิดมากี่วันแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ 124 วันนะครับผม ตอนนี้เล่นถึงไหนกันบ้างแล้วครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะแบบ เบื่อท้ออะไรพวกนี้ก็น่าจะเลิกเล่นนะครับ แต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องอัพขึ้นก่อนนะครับ เอาทหารม้าแล้วกันนะ ยังอัพขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่าต้องรอพวกนี้หมดนะครับ เดี๋ยวสร้างไว้ก่อน ตอนนี้ผมก็กำลังที่จะทำการอัปเกรดนะครับ เพราะว่าประตู3ใกล้เปิดแล้ว ผมต้องดันพลังผมขึ้นมาสักหน่อยนะครับ มันจะได้แบบเอาไปสู้คนอื่นได้นะ ว่าไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ ตอนนี้ต้องการแบบทหารอย่างเดียวเลย ผมสร้างอัปเกรดพวกบ้านนี้เสร็จก็น่าจะ 13 ล้านนะ ไอ้2อันเนี้ย ก็น่าจะขึ้น 13 ล้านละ ทหารเรา tier 4นะครับ tier 5ก็น่าจะอีกนานอยู่นะกว่าจะขึ้นนะครับ เพราะว่าทรัพยากรต้องใช้เยอะด้วยนะ ตอนนี้ของผมสร้างมาถึงตรงไหนละ ตรงนี้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมารวมที่ประตู3นะครับ พอเราสร้างมาปุ๊บเข้าปุ๊บมาเจอกันตรงนี้ น่าจะนัวกันยับนะ ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะสนุก ตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบรวบรวม สิ่งของต่างๆนะครับ เอาไปสู้ในสงครามนี้นะ เป็นการเผชิญหน้ากันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวรับของก่อน อันนี้คือเพิ่งเข้ามานะ ของวันนี้นะครับ อันนี้เราก็กดวิจัยไป เพิ่มความเสียหายนะครับ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะในการที่เราทำสงครามนะ สกิลพวกนี้จำเป็นมากๆนะครับ เนี่ยประจำวันก็ทำอยู่ประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มตีตี ตอนนี้พวกฮีโร่ผมก็เลเวล50 เกือบหมดแล้วครับ ผมต้อง เก็บเลเวลนะ รู้สึกประตู 2 จะยังไม่มี มอนเลเวล25 นะครับ อาจจะต้องเข้าประตู 3 นะ เพื่อที่เราจะไปเจอกับ พวกดาร์กลิงเลเวล25 นะครับ แล้วก็ EXP ก็ได้เยอะขึ้นนะ ในการเก็บเลเวลถึง 50 เนี่ย คือมันไม่ยากเลยทีนี้ แต่มี CP เราก็ใช้ไปนะครับ อันนี้ผมมาเก็บให้พวกตัวรองอะไรพวกนี้นะ เลเวลนะครับ เพราะอย่างอื่นมันเต็มหมดแล้วไง 50 ที่เหลือก็ต้องไปตีคนนะ เพื่อที่จะอัพเลเวลนะครับ นี่ก็ภารกิจประจำวันนะ ที่เราต้องทำนะครับ นี่ผมใช้ CP 500 ทำภารกิจนี้นะครับ ยิงไป อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย ได้ที 20,000 เท่าไหร่นะ 25,000 นะครับ ถ้าเลเวล25 เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ โอ้ ถือว่าเยอะมากๆ พอเลเวลเต็มแล้วเราก็ไปหาผงมาอัพพวกอาวุธนะครับ แต่ก็ตีนานอยู่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของไม่ค่อยมี stack อะไรนะ เนี่ยเราก็ทำไป ตอนนี้ก็ระหว่างรอเราก็สร้างทหารไปเรื่อยๆนะครับ พลัง 200,000 ถามมีแสนกว่าตรงนั้นนะ ตอนนี้ก็ง่ายใกล้ขึ้นเลเวล24ละ อีกไม่นานเราเวลตันแน่นอน เส้นทางมังกรผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับ 124 วันของผมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประตูที่ 3 เท่านั้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปละครับ